สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เด้อพี่น้อง มื้อนี้หลายคลิปพี่น้องลงคลิปนี้แล้วยังอีกคลิปหนึ่งสรุปข้อมูล อย่าฟ้าวเบื่อกันนะพี่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ผู้ใดกดถูกใจกดติดตามมื้อนี้พรุ่งนี้วันที่1ขอให้เฮงๆปังๆเนาะพี่น้องเนาะ1 กันยาเนาะค่ะ ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ทันแหลกก็เลยนะพี่น้องเนาะ แนวทางนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องแอดใบเขียวว่าซั่นพี่น้องมาเบิ่งค่ะแอดใบเขียว3ตัวเทิง968ฟัน68ตัวเดียวเน้นๆ2ตัวล่างอยู่ที่34ว่าซั่นพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มักกระจวดจาดฟาดบึ้มมาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีจ้ามื้อนี้มายายไพศรีไปซื้ออันนี้นะพี่น้องเนาะ
เอาอีกแล้ว มาอีกแล้วพี่น้อง
เนี่ยไปซื้อ
ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหายไปโดนอีกแล้วพี่น้องกลับมาใหม่แล้วเนาะค่ะสำหรับแนวทางทิศท่าตะโกว่าสั้นพี่น้องค่ะ ทิศท่าตะโกเด่นเด่น6กับ5เนาะจ้างวดนี้2ตัว61 65 68 69 50 54 58และ59สำหรับแนวทางทิศท่าตะโกโดนๆมาเทียนึงพี่น้องขั้นมากะจวดน้ำเพิ่นโหลดเนาะค่ะ แสดงว่าเพิ่นว่างล่ะก็เพิ่นมาลงเนาะพี่อันหาไข่แน่อยู่พี่น้องคู่มือนี่เนาะ หลายสำนักหลายอาจารย์เพิ่นก็ มักลง ให้เฮาแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็กลับคืนมาลงให้เฮาเนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหน่อยค้อนหวันว่าซั่น แอดน้อยค้อนหวันแล้วบอกว่า3ตัว450 856 561 369 514พี่น้อง2ตัวบนล่างเด้ออย่าลืม จวดจ้าสั่นพี่น้อง50 56 61 69และ54มากับพิจารณานำเพิ่นได้สำหรับแนวทางน้อยคอนหวันว่าสั่นพี่น้องจ๋าพิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง สอสนามบินน้ำ อาจารย์สอสนามบินน้ำบอกว่า 461 934 2 ตัวอยู่ที่ 61 46 43 และ 39 พี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดทันนี่เนาะค่ะพี่น้องขยายได้ซ้ำนี่เด้อพี่น้องเต็มแล้วเนาะค่ะขอโทษขออภัยหลายๆ43 22และ23จวดจาดรับทรัพย์ประสันพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายสั่งคนกี่ตัว วันศุกร์มื้ออื่นว่าซั่นพี่น้องเพิ่นบอกว่า ชุดเน้นแคปหน้าจอเลยพี่น้อง เพิ่นตั้งแต่09ถึง9 039ถึง939เลยพี่น้องแล้วก็2ตัวพี่น้องจ้าแคปหน้าจอเป็นแนวทางสรุปโค้งสุดท้าย ผิดพลาดขออภัยว่าซั่นพี่น้องจ้าเพิ่นว่าสำหรับแนวทางสร้างคนขีดตัวเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้หม่ำก็อยู่ในคลิปนี้เด้อพี่น้องผู้ใดดูจบจะเห็นไอ้หม่ำเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า แนวทางเพิ่นให้มาเนาะจ้ะชุดล่าง30 90 58และ59ว่าซั่นพี่น้องพิจารณาได้เนาะค่ะสำหรับผู้ใดมักแนวทางเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอันนี้เป็นคู่โต๊ดบนเพิ่นนะจ้ะคู่โต๊ดบนอยู่ที่23และ27มักกะพิจารณานำเพิ่นได้โลดเนาะพี่น้องเนาะ จวดจาดฟาดบึ้มได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด็กตากว่าสันเด็กตากชุดเต็มรางมาเร็วเด้พี่น้อง มาเร็วเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่า19 16 29 26 21 18 28 01อีกแถวที่2ก็เป็น08 06 46 41 48 09 49และ11พี่น้องตัวใดย้ายไพ่ขีดเส้นไว้ขีดที่ว่าขีดปิดไว้เนาะพี่น้องเนาะอันนั้นเป็นตัวเด่นเป็นชุดเด่นของเพิ่นเนาะพี่น้องสำหรับแนวทางเด็กตากเนาะค่ะ มักกะพิจารณานำเพิ่นในโลดเนาะพี่น้องเนาะ มักกะจวดจาดฟาดบึมน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง เด่นบนล่างว่าสั่นค่ะพี่น้องค่ะโอ้ย กระสร้างเพิ่นพอเด่นบนล่างเนาะค่ะแนวทางของแอดยันเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า06 068ว่าสั่นเจาะอยู่ที่0เนาะค่ะ06กับ08สำหรับแนวทางของแอดยันเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอจวดจาดฟาดปึ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดมักแนวทางของแอดยันเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางวิ่งบนว่าซั่นอันนี้แนวทางเทิงอย่างเดียวพี่น้องบัดงวดที่แล้ววิ่ง2งวดนี้วิ่ง0เนาะจ้าเพิ่นบอกว่าวิ่งบน0เจาะไปเลยว่าซั่นพี่น้องจ้า เจาะไปเลย03 04 06 07และ08ถ้าให้เน้นนะจะเน้น07เนาะพี่น้องเพราะว่าเลขยายไพเป็น0เป็น6กับ7เนาะค่ะพี่น้องเนาะ พิจารณาได้ค่ะพี่น้องมากะจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ เด็กตากของแท้ได้พี่น้องชุดเต็มของแท้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาแล้วค่ะผู้ใดรอแนวทางแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยเพิ่นบ่สบายเนาะพี่น้องพี่น้ำหาว่าแอดนางฟ้ามายังก็ขอให้หายเร็วๆเนาะค่ะเพิ่นบอกว่ามาบน7กับ2มีโอกาสเบิ่น2277สำหรับแนวทางแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ แอดจันดาราเนาะค่ะวิ่ง5กับ8มาได้บนล่างพี่น้องจ้าแคปหน้าจอชุดเต็มสำหรับแนวทางของแอดจันดาราเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสรุป มาสรุปบนอย่างเดียวไม่มีล่างเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า50 14 05 41เบิ้ล44ว่าซั่น เป็นตะเบิ้ลเด้พี่น้องเนาะหมวดนี้เนาะสัญจรว่าซั่นอันนี้คือแนวทางซุ้มกอจิตติเนาะค่ะพี่น้องเนาะอาจารย์ซุ้มกอจิตติเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง2ตัวบนเนาะคู่โต๊ดบนอาจารย์ชวโรจน์งวดที่แล้วเข้า82เนาะจ้ะมาตามต่อจากงวดนี้อาจารย์ชวโรจน์บอกว่า50 51 60 61 70และ71 70กันนารุ่นเนาะพี่น้องกับ60เนาะค่ะพิจารณาได้ จวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าหน่วยบนปูชัยว่าซั่นพี่น้องปูชัยให้มาหน่วยบนอยู่ที่0679มักตัวใดกะจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะสำหรับแนวทางหน่วยบนปูชัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางวิ่งบนตัวเดียวว่าซั่นงวดที่แล้ววิ่งบนตัวเดียวให้8เนาะจ้ะงวดนี้ให้2 2มาบนแห้งได้พี่น้อง2มาบนแห้งมักตัวใดกับพิจารณาได้เนาะค่ะ2อะไรดีว่าซั่น พระเจ้าฟัน2 26 27เนาะพี่น้องเนาะ มักกระจวดจาดน้ำเพลินได้โลดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นว่าซั่นเลขเด่นชนอยู่ที่2ตัวว่าซั่น2ชุดงวดที่แล้วชนอยู่8เนาะจ้ะงวดนี้2กับ0เน้น2พี่น้องจ๋าแนวทางเทิงเลขเด่นบนเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะ เด่นล่างงวดที่แล้วเข่า67งวดนี้50 52 54 10 12 14มักกะพิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางอันนี้จะเป็นแนวทางของแอดวิรัตเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาได้ค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง ถล่มเจ้ามือว่าสั่นเนาะค่ะมาเบิงค่ะเพิ่นบอกว่าวิ่งบน2เน้นสุดคือ27กับ26กัน23กับ25ข้างล่างเด่นสุดเน้นที่สุดก็คือ06กับ07ว่าสั่นโอ้06กับ02ฟันสูกัน07กับ05ถ้าเป็นเบิ้ลกับ22เท่านั้นล่ะพี่น้องว่าสั่นแล้วแล้วเพิ่นสิกลับบ้าน ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะพี่น้อง แคปหน้าจอเลยยายไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของ SJP สุดสรุปอันนี้คือเป็นแนวทางเทิงเพิ่นเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางบนเพิ่นเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของSJP เนาะค่ะ จวดจ้าดได้ค่ะพี่น้อง
แล้วตัว คนเก่งเว้ย
เว้ย ต่อไปแล้วจ้าอันนี้2ตัวล่างชุดเน้นอยู่ที่04 06 08และ01พี่น้องคะอ้าวชุดรองแคปหน้าจออันนี้เป็นแนวทางล่างของSJP เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดแพน มาเบิ่งค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกอันนี้เนาะพี่น้องเนาะแนวทางของแอดเสือวาสั่น3ตัวบนพี่น้องจ้า204 205 304 305 04 05 34 24 25และ35ลงให้แล้วพี่น้องแอดแพนยายไพ่ก็เลยเฝ้าเอาไปเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเซียนท่าทรายเนาะพี่น้อง เซียนท่าทรายให้มาแล้วเพิ่นบอกว่าเด่น2ร่อง3สำหรับแนวทางเลขวิ่งเซียนท่าทรายเนาะค่ะพี่น้องคะพิจารณาได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เขามาปิดท้ายด้วยแนวทางของไอ้หม่ำเนาะพี่น้องเนาะไอ้หม่ำบอกว่ามื้อนี้งวดนี้1กันยาเด่นอยู่ที่8และ9ผู้ใดมักแนวทางไอ้หม่ำกะแคปหน้าจอเลยเนาะจ้าท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนเด้อจ้าว่าจาใดที่ยายไพ่เว้าบ่ม่วนหรือว่ายายไพ่อ่านตัวเลขผิดเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะกะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า